ถ้าพูดถึงจังหวัดภูเก็ต เราคงนึกถึงจังหวัดที่มีชื่อเสียงไปทั่วโลก ในเรื่องของหาดทรายที่สวยงาม น้ำทะเลใส ท้องฟ้างดงาม สถาปัตยกรรมย่านตัวเมืองเก่า คาเฟ่ชิคๆ ร้านอาหารอร่อยๆ แต่ภูเก็ตไม่ได้มีดีแค่นั้น ยังมีแหล่งท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์ที่สำคัญของประเทศไทยเราอีก ที่หลายๆ คนได้รู้มาบ้างแล้ว จากวิชาประวัติศาสตร์ในห้องเรียน นั่นก็คือ ประวัติศาสตร์ศึกสงครามเก้าทัพ หนึ่งในเก้าทัพลงมาตีที่เมืองถลาง หรือจังหวัดภูเก็ตในปัจจุบัน ศึกครั้งนั้นเองได้สร้างวีรสตรีผู้กล้าหาญให้ลูกหลานได้กล่าวขานไปตราบนานเท่านาน คือท้าวเทพกระษัตรีและท้าวศรีสุนทร วันนี้พวกเราจะพาเพื่อนๆ ไปดูกันนะคะว่า มีสถานที่เที่ยวไหนบ้างที่เกี่ยวข้องกับศึกสงครามในครั้งนั้น ที่ยังคงหลงเหลือให้เราได้ไปศึกษา เรียนรู้และซาบซึ้งกับวีรกรรมของท่านทั้งสองกันบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ เริ่มต้นอันดับแรกนะคะ เรามาดูวัดพระนางสร้าง หรือชาวบ้านเรียกว่า วัดนาสร้าง วัดพระนางสร้างสร้างขึ้นสมัยใดไม่ปรากฏหลักฐานชัดเจนค่ะ แต่จากลักษณะทางสถาปัตยกรรมของพระประธาน และอุโบสถที่เป็นอุโบสถแบบมหาอุด ที่มีไม่กี่แห่งในประเทศไทยแล้ว สันนิษฐานได้ว่าสร้างขึ้นในสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้น ภายในวัดมีพระพุทธรูปปูนปั้นที่สำคัญอยู่สี่องค์ ได้แก่ พระพุทธรูปไสยาสน์หนึ่งองค์ และอีกสามองค์ เป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัย ฝีมือของช่างพื้นเมืองค่ะ ตำนานเล่าว่าครั้งเมื่อศึกสงครามเก้าทัพ พ.ศ. 2328 พม่าได้เข้ามารุกรานเมืองถลาง วัดพระนางสร้างจึงเป็นฐานที่ตั้งรับข้าศึก และเสี่ยงทายของชาวเมืองถลาง คุณหญิงจันและคุณมุกได้มาขอพร และเสี่ยงทายการศึกต่อพระพุทธรูปในอารามหลังนี้ นับเป็นหนึ่งสถานที่ที่ศักดิ์สิทธิ์และเป็นที่สักการะของชาวภูเก็ตมาถึงปัจจุบันอีกด้วยค่ะ จากนั้นเรามาชมบ้านท้าวเทพกระษัตรี ท้าวศรีสุนทร หรือรนย่าจันทร์ เป็นบ้านจำลองที่สร้างบนพื้นที่จริงตามแหล่งประวัติศาสตร์ ที่นี่เป็นบ้านเจ้าเมืองเรือนไทยภาคใต้ชั้นเดียว ใต้ถุนสูงบนที่ดิน ซึ่งเคยเป็นเรือนของคุณหญิงจันมาก่อน ตามหลักฐานประวัติศาสตร์ ที่ดินบริเวณนี้เคยเป็นจวนของจอมร้างบ้านเคียน บิดาของท่าน ซึ่งภายหลังมีผู้บริจาคที่ดิน ให้สร้างบ้านจำลองหลังนี้ไว้เพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้ ภายในเรือนจำลองมีรูปแบบสถาปัตยกรรมของใช้ต่างๆในอดีต มีประติมากรรมรูปเรซินในท่านั่งของ ท้าวเทพกระษัตรีกับท้าวศรีสุนทรที่งดงาม โดยการทำประติมากรรมรูปใบหน้าของท่านนั้น มาจากการประมวลใบหน้าของลูกหลาน ผู้สืบสายตระกูล รวมถึงรูปปั้นอนุสาวรีย์ของท่าน ที่เราจะเห็นเป็นสง่าและน่าเกรงขาม ก่อนที่จะเข้าในตัวเมืองจังหวัดนั่นเองค่ะ เข้ามาที่นี่ก็รู้สึกถึงกลิ่นอายและวิถีชีวิตของคนถลางในอดีตเลยล่ะค่ะ ถัดมาคือ นบนางดัก นบนางดักคือชื่อเรียกของเขื่อนประวัติศาสตร์ เป็นฝายน้ำที่ชาวเมืองถลางสร้างขึ้นเมื่อครั้งศึกสงคราม ซึ่งเป็นการสร้างฝายน้ำปิดคลองบางใหญ่ เป็นหนึ่งในยุทธวิธีอันชาญฉลาดของท่านหญิงจันทร์ เพราะขณะนั้นมีกำลังพลอยู่น้อยนิด ท่านจึงใช้นบนางดักเป็นกลยุทธ์ในการสู้รบกับทัพพม่า เพื่อปิดกั้นการไหลของน้ำในคลองบางใหญ่ให้เหือดแห้ง และผันน้ำให้ไหลผ่านไปตามทุ่งนาสองข้างคลองให้ท่วม ถือเป็นการตัดเส้นทางลำเลียงทัพเสบียง และกดดันบังคับให้ทัพพม่าต้องเดินทางมาตามทุ่งนาที่ท่วมน้ำ ทำให้ไม่เอื้อต่อการสู้รบ จนตกเป็นเป้าหมายของการใช้ยุทธวิธี จนกองทัพพม่าแตกพ่ายไป แม้ในปัจจุบันนบนางดักไม่เหลือร่องรอยเดิมให้เห็นแล้ว แต่ที่แห่งนี้ก็เต็มไปด้วยประวัติศาสตร์ที่ภาคภูมิใจของคนภูเก็ตค่ะ อีกหนึ่งไฮไลท์ที่ไม่ควรพลาดนะคะ เมื่อมาเยี่ยมเยือนอดีตเมืองถลางนี้ คงจะเป็นอนุสรณ์สถานถลางชนะศึก หรือที่ชาวบ้านเรียกกันว่าโคกพม่า อนุสรณ์สถานถลางชนะศึกนี้ เป็นทุ่งนาโบราณ เรียกว่านาหลวง ที่นาแห่งนี้เป็นบริเวณอู่ข้าวอู่น้ำของชาวถลางในอดีต เพราะมีน้ำจากคลองบางใหญ่ไหลจากเขาพระแทว ผ่านไปออกสู่ทะเลที่หาดเลพัง จึงทำให้ทัพพม่าเข้ามาตั้งค่ายปิดล้อมอยู่บริเวณนี้ สถานที่แห่งนี้จึงเป็นพื้นที่สมรภูมิสำคัญที่สุดในศึกสงคราม เพื่อรำลึกถึงวีรกรรมอันยิ่งใหญ่ของบรรพชนผู้กล้า ที่ได้เสียสละเลือดเนื้อและชีวิต ในการปกป้องรักษาแผ่นดินไว้ จึงมีการอัญเชิญประติมากรรมรูปปั้นของเก้าวีรชนผู้กล้าเมืองถลาง มาประดิษฐานตั้งสง่างดงามอลังการไว้กลางนาหลวง จึงทำให้อนุสรณ์สถานถลางชนะศึก เป็นอีกหนึ่งไฮไลท์สำคัญที่ไม่ควรพลาดชมกันเลยทีเดียวค่ะ
สุสานแม่หมาเซียะ
ตามตำนานเล่ากันว่า เป็นสุสานของแม่เสีย พระนางคือมารดาของท้าวเทพกษัตรี ท้าวศรีสุนทร เป็นบุตรีของเจ้าเมืองไซบุรี ที่เคยมีสามีอยู่แล้ว แต่ขัดใจกับสามีเก่า เลยออกจากเมืองไซบุรีและเดินทางมาอยู่เมืองถลาง ต่อมาได้แต่งงานกับเจ้าเมืองถลางในสมัยนั้น ปากทางเข้าเราจะเจอสวนในพื้นที่ส่วนบุคคล เดินเข้ามาอีกนิดก็จะเจอที่ตั้งสุสานค่ะ วัดม่วงโกมารภัจจ์เป็นวัดร้าง วัดเก่าแก่ที่เชื่อว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองอยู่ ในอดีตก่อนสงครามศึกถลาง ได้ใช้ลานวัดม่วงโกมารภัจจ์แห่งนี้ เป็นสถานที่ฝึกซ้อมทหาร ฝึกการเคี่ยวน้ำมัน ฝึกซ้อมลำกริด ฝึกผสมดินปืน มีบ่อน้ำสำหรับแช่ว่านยาสมุนไพรให้ทหารอาบ เพื่อการอยู่ยงคงกระพัน ภายหลังมีการบูรณะไปเป็นสวนสังสรรค์ธรรม เพื่อใช้ประกอบพิธีบวงสรวง ไหว้ดวงวิญญาณบรรพชนผู้กล้าเมืองถลาง นอกจากนี้แล้ว บริเวณวัดยังเป็นที่ประดิษฐานพระพุทธมณีศรีถลาง ที่หล่อขึ้นด้วยดีบุกผสม ปางคันธราชหรือปางประธานฝน ประทับอยู่ใต้ต้นโพ มีศาลาจตุรมุขที่ประดิษฐานรูปหล่อท้าวเทพกษัตรีท้าวศรีสุนทร เพื่อให้ผู้คนมากราบไหว้ขอพร และเสี่ยงเซียมซี วัดม่วงโกมารภัจจ์แห่งนี้จึงถือเป็นวัดที่มีความสำคัญ และมีคุณค่าทางประวัติศาสตร์ของคนภูเก็ตค่ะ มาปิดท้ายด้วยการไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่จังหวัดภูเก็ตอีกหนึ่งแห่ง นั่นคือ วัดพระทองหรือวัดพระผุด เป็นวัดเก่าแก่วัดหนึ่งที่สร้างสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนปลาย เป็นวัดที่มีพระพุทธรูปเพียงครึ่งองค์ จึงเป็นที่มาที่ชาวบ้านเรียกว่าพระผุด เรียกได้ว่าเป็นพระประธานที่มีหนึ่งเดียวในโลกเลยล่ะค่ะ มีเรื่องเล่าเมื่อสมัยศึกสงครามเมืองถลาง พม่าพยายามจะขุดเอาพระผุดกลับไปพม่าด้วย แต่เมื่อขุดลงไปในดินก็เจอกับมดคันพิษ และฝูงแตนไล่ต่อย จนพม่าละความพยายามและแตกหนีไป ทำให้พระผุดยังคงอยู่คู่เมืองถลางมาถึงทุกวันนี้ นอกจากมีพระผุดเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำวัดแล้ว ด้านนอกอุโบสถยังมีพิพิธภัณฑ์สถานวัดพระทอง เป็นที่เก็บรวบรวมวัตถุ ข้าวของเครื่องใช้ของชาวภูเก็ตในสมัยอดีต ใครที่ชอบเรื่องประวัติศาสตร์และอยากเข้าใจเมืองภูเก็ตมากขึ้นไม่ควรพลาดเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ พอจะซาบซึ้งถึงวีรกรรมของท่านทั้งสอง และสถานที่เที่ยวเชิงประวัติศาสตร์ของจังหวัดภูเก็ตกันบ้างหรือเปล่า มีแต่ที่สวยๆ น่าไปกันเลยใช่ไหมล่ะ แต่บอกว่านี่ยังเป็นเพียงส่วนหนึ่งเท่านั้น มีที่เที่ยวที่น่าสนใจ ควรค่ากับการไปเยี่ยมชมอีก คราวหน้าหากใครที่กำลังจะมาเที่ยวภูเก็ต ถ่ายรูปทะเลสวยๆ น้ำใสๆเสร็จแล้ว ลองเปลี่ยน feel มาเที่ยวแนวประวัติศาสตร์กันดูนะคะ น่าจะเรียกยอดไลค์เพิ่มได้ไม่น้อย ได้เที่ยวครบทั้งทะเลทั้งประวัติศาสตร์ด้วยแบบนี้ คุ้มไปอีกนะคะ สวัสดีค่ะ